สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.1 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยสัพเพเหระกับ ArjarnSek 5.1 ในเรื่องของวัฏจักรสงคราม War Cycle นะครับมาถึงแล้วหรือเครื่องหมายคำถามนะ เพราะว่าช่วงนี้ข่าวสารนะครับความขัดแย้งระหว่างชาตินะครับได้ทวีความรุนแรงขึ้นนะ คือ ใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปผมนะที่พูดถึงว่ามีนักวิเคราะห์นะครับชาวต่างชาตินะครับเขาชื่อว่าชาลส์เนนเนอร์นะครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ ชาวตะวันตกนะครับ เขาได้พูดถึงนะครับว่าสิ่งต่างๆในโลกใบนี้นะมันเกิดเป็นวัฏจักรนะเกิดเป็นเรียกว่าวนเวียนนะเช่นเกิดสงครามขึ้นแล้วนะเดี๋ยวรอบผ่านไปกี่ปีก็จะเกิดสงครามขึ้นอีกนะหรือว่าเกิดเศรษฐกิจนะครับร่วงแล้วนะอีกกี่ปีก็จะเกิดขึ้นอีก ทุกอย่างมันจะมีวัฏจักรของมันนะครับเขาเรียกว่า period นะหรือว่าการครบรอบของมันนั่นเองนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาพูดนะครับแล้วมีความแม่นยำอยู่หนึ่งอย่างนะที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่า ในปี 2018 นะครับผมได้ฟังนะเขาให้สัมภาษณ์นะครับว่า วัฏจักรนะครับของความไม่สงบของสังคมนะเขาใช้คำว่า civil unrest นะครับนะความไม่สงบเรียบร้อยในสังคมเนี่ยแล้วบางทีอาจจะนำไปสู่สงครามกลางเมืองเนี่ยนะเขาศึกษาไอ้วัฏจักรเนี่ยนะครับในสหรัฐนะเขาพบว่า นะมันเกิดในช่วงประมาณปี 1960 นะถ้านับไป 60 ปีเนี่ยก็ตรงกับปี 2020 ก็คือนับตั้งแต่ทศวรรษนี้นะครับ 2020 เป็นต้นไป เขาบอกว่ามันจะเกิดนะความไม่เรียบร้อยในสังคมนะ ก็พอดีจังหวะนะครับในช่วงประมาณ2 อาทิตย์มาเนี้ยนะก็เกิดเรื่องของการประท้วงนะครับที่ชายนะครับชาวผิวสีนะ ชาวอเมริกันนะครับนะชายผิวดำที่ชื่อว่าจอร์จฟลอยด์นะครับที่ถูกตำรวจนะครับเข้าจับกุมและใช้เข่าเนี่ยกดบริเวณลำคอนะครับจนขาดอากาศหายใจกดอยู่นานประมาณ 8-9 นาทีนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเหมือนการทารุณกรรม แล้วภาพนี้ได้แพร่ออกไปในสื่อโซเชียลนะสื่อสังคมนะทำให้ผู้คนเนี่ยไม่พอใจเรียกร้องความยุติธรรมนะครับของการกระทำเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ในเมือง มินนิอาโพลิสนะและนำมาสู่การประท้วงนะครับที่เรียกว่า Black Lives Matter นะครับนะความสำคัญของชีวิตนะคนดำนะ แล้วเรื่องราวนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะนะมีการประท้วงนะครับนะเฉพาะในเมืองมินนิอาโพลิสนะครับมันได้ขยายไปทั่วทั้งสหรัฐ แล้วก็ไปทั่วโลกนะครับนะมีการประท้วงในยุโรปด้วย นะ มันสิ่งเหล่านี้นะครับจึงทำให้ผมนึกนะย้อนกลับไปนะก็ไปเปิดคลิปเก่าดูนะของนักวิเคราะห์นะไซเคิลหรือวัฏจักรวงรอบท่านนี้นะครับที่ชื่อว่าชาลเนนเนอร์นะเขาเคยพูดไว้ว่า มันเป็นวัฏจักรนะครับของความไม่สงบนะมันเกิดขึ้นในรอบประมาณ 60 ปี นะ แล้วมันก็ตรงนะ และชาวเนเนอร์ท่านนี้นะครับก็ยังพูดถึงว่าในช่วงทศวรรษ 2020 นะก็แปลว่านับตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2030 เนี่ยช่วงนี้นะครับนะทศวรรษเนี้ย มันก็เป็นการครบรอบนะครับนะของวัฏจักรนะของสงครามใหญ่นะเขาพูดอย่างนี้นะครับ นะก็แต่เขาบอกว่า เขาเป็นนักวิเคราะห์นะครับไอตัว cycle นะหรือวัฏจักรเนี่ย แต่เขาไม่รู้หรอกนะสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะใครจะก่อสงครามกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาสนใจแต่เรื่องของ time หรือเรื่องของเวลานั่นเอง แล้วเขาบอกว่า นี่เขาพูดตั้งแต่ปี 2018 นะครับเขาบอกว่า ช่วงเวลาที่เขามองเห็นอันตรายนะครับที่จะเกิดนะสงครามนะหรือว่า ความขัดแย้งเนี่ยนะครับ นะแล้วช่วงระยะเวลาที่จะต้องระมัดระวังนะเพราะมันเขาใช้คำว่า very dangerous นะครับนะอันตรายมาก มันจะอยู่ในช่วง 4-5 ปีนับจากที่เขาให้สัมภาษณ์ปี 2018 นั่นก็บวกไปสิครับ 2018 ก็บวกไป 4-5 ปี ก็ตรงกับปี 2022 ถึง 2023 นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะตอบคำถามนี้ว่าวัฏจักรสงครามหรือ war cycle เนี่ยมาถึงแล้วหรือยัง นะก็แปลว่ายังมาไม่ถึงนะแต่ว่าในอีกประมาณ 2-3 ปีนะครับนะ ตามมุมมองการทำวิจัยนะครับของนายชาลเนนเนอร์เนี่ยนะครับนักวิเคราะห์ชาวตะวันตก นะเขาไม่ใช่ชาวสหรัฐนะครับนะถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นชาวเนเธอร์แลนด์ นะเขาก็พูดเอาไว้ ว่า มันจะมาในช่วงปี 2022-2023 นะเขาบอกว่ามัน very dangerous นะอันตรายมาก พอผมมาดูข่าวสารในช่วงนี้นะครับนะ เอาข่าวแรกก่อนนะครับนะก็เป็นข่าวใหญ่เลยดังไปทั่วโลกนะครับก็คือมีการปะทะกันระหว่างจีนกับอินเดีย นะที่บริเวณชายแดนนะครับที่แถวแถวเทือกเขาหิมาลัย นะน่าจะเป็นแถวแคชเมียร์นะครับนะซึ่งเป็นดินแดนขัดแย้งกันนะระหว่างอินเดียปากีสถาน อินเดียกับจีนมา คราวนี้ก็มีการปะทะกันนะครับนะมีทหารอินเดียตามรายงานนะครับเสียชีวิตไป 20 นาย นะก็เป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะครับเพราะว่าเป็นมหาอำนาจทั้งคู่ และเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับ มันก็ทำให้ผมสะท้อนกลับไปในเรื่องของไอ้วัฏจักรสงคราม War Cycle นี้เองนะว่าเอ๊ะ นะหรือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับนะมันเริ่มมีการปะทุกันนะนั้นนับจากนี้ไปอีก 2-3 ปีก็ไม่แน่นะครับ รวมถึงเรื่องของความขัดแย้งนะครับในสงครามการค้านะและสงครามเทคโนโลยีระหว่างจีนสหรัฐเนี่ยนะครับนะว่ามีความขัดแย้งกันในเชิงผลประโยชน์ นะมีการเตะตัดขากันนะมีการโต้วาทีกันนะในเรื่องของโควิด -19 ใครเป็นคนปล่อยใครเป็นคนทำให้มันระบาดใครควบคุมไม่ดี นะเป็นสงครามน้ำลายอยู่นะก็อาจจะมีการเหม็นหน้ากันนะซึ่งอาจจะขยายเป็นสงครามใหญ่ในอนาคตก็ได้นะครับนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ ระเบิดนะครับไอ้สำนักงานไอ้ที่มีการร่วมมือกันระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ นะก็มีการระเบิดทิ้งซะงั้นนะครับนะเป็นเพราะว่าการเจรจาสันติภาพนะการรวมเกาหลีหรือว่าการที่เกาหลีใต้นะครับนะ เคย สัญญาร่วมมือเกาหลีเหนือนะครับในการที่จะดึงสหรัฐนะเข้ามาเจรจานะครับในเรื่องของ การปลดอาวุธนิวเคลียร์นะบนคาบสมุทรเกาหลี นะครับไม่มีความคืบหน้านะ แล้วก็คงจะนะมีการไม่พอใจอะไรกันนะบางอย่างนะครับระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ จนสุดท้ายก็มีการระเบิดสำนักงานทิ้งซะอย่างนั้นเลยนะฮะนะเพื่อแสดงให้เห็นว่าเกาหลีเหนือเอาจริง รู้สึกว่าจะมีการประกาศซ้อมรบด้วยนะในบริเวณไอ้เขตนะครับปลอดทหารนะ Demilitarized Zone นะครับ นะก็คือเขตปลอดทหารนั่นเอง ก็แปลว่าดูเหมือนนะความขัดแย้งระหว่างชาติเนี่ยในขณะนี้นะครับมีการทวีความรุนแรงมากขึ้น ก็ไม่ทราบว่าสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะมาจากเรื่องของปัญหาโควิด -19 ด้วยหรือเปล่านะที่ทำให้ นะครับเรียกว่าเกิดอาการเศรษฐกิจ นะครับทั่วโลกถดถอย นะมันเศรษฐกิจทั่วโลกถดถอยมันก็ส่งผลกับเศรษฐกิจแต่ละประเทศถดถอยด้วย อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุนะครับทำให้เกิดการหงุดหงิด อารมณ์ไม่ดีนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีผมเคยบอกแล้วถ้าเกิดว่าปัญหาปากท้องเศรษฐกิจนะมันส่งผลเมื่อไหร่มันทำให้อารมณ์เนี่ยนะครับมันไม่ปกตินะก็เรียกมองโลกอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด นะแล้วอาจจะมาซึ่งนะครับนะความขัดแย้งนะครับทางผลประโยชน์นะครับทางชายแดนนะหรือว่าเกิดกระแสชาตินิยมเนี่ยนะครับเกิดขึ้น เพราะว่าเราทราบได้จากไหนครับทราบได้จากประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์มันเป็นแบบนี้ ยามที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินแบบนี้นะครับและย้อนไปในสมัย สงครามโลกครั้งที่1ก็ดีตอนเกิดเงินฝืดนะครับแล้วก็ช่วง Great Depression นะครับนะเศรษฐกิจ ตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ที่มีจุดเริ่มต้นในสหรัฐอเมริกานะเพราะนั้นก็นำซึ่งความหงุดหงิดนะความขัดแย้งกันระหว่างชาติเนี่ยนะครับนะเกิดขึ้นเหมือนกัน ซึ่งรอบนี้นะครับก็เห็นว่าหลังจากที่โควิด -19 นะครับนะส่งผล นะก็เรียกว่าออกฤทธิ์ออกเดชนะฟาดงวงงานะลงไปที่เศรษฐกิจนะทำให้อย่างองค์กรใหญ่ๆนะครับอย่าง World Bank ธนาคารโลกนะครับหรือว่าอย่าง IMF นะหรือ OECD เนี่ยก็พยากรณ์ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ก็โดยสรุปก็คือปี 2020 เนี่ย GDP โลกเนี่ยติดลบแน่ๆนะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 6-7-8% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเนี้ยนะก็เลยทำให้เป็นสาเหตุนะของความหงุดหงิดหรือเปล่านะที่ทำให้มีการปะทะกันตามชายแดนระหว่างจีนอินเดีย นะแล้วก็ระหว่าง เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ นะครับเพราะว่าเกาหลีเหนือเนี่ย นะพอเจอโควิด -19 ทั่วโลกเศรษฐกิจแย่หมดนะครับตัวเองก็ปิดประเทศนะครับก็ อาจจะเดือดร้อนพอสมควรทีเดียวนะครับในขณะที่สหรัฐก็ยัง ไม่มีมาตรการชัดเจนนะครับนะในการ จะเข้าไปคุยเจรจารอบถัดไปนะกับทางด้านผู้นำเกาหลีเหนือ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้วัฏจักรสงคราม War Cycle เนี่ยนะที่ ตามการวิเคราะห์นะครับนะของนายชาลส์เนนเนอร์นะครับนักวิเคราะห์ วัฏจักรนะการครบรอบของมันเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทราบหรอกครับว่าสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรนะแต่เขาดูจากระยะเวลาเขาสนใจที่ระยะเวลาว่าการศึกษาของเขาเนี่ยนะทุกวงรอบกี่ปีกี่ปีเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะผมก็ต้องมองสาเหตุนะครับว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเกิดจากอย่างที่บอกนะ ช่วงที่บูมของเศรษฐกิจเนี่ยนะอย่างในช่วงโลกาภิวัตน์อย่างเงี้ยนะครับ globalization ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยนะครับระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมบริโภคนิยมนะครับแล้วก็การใช้หนี้สินเป็นฐานในการสร้างพิมพ์เงินออกมาเนี่ย นะมันทำให้การลงทุนนะดี นะครับมีการบริโภคดีนะขยายตัวไปทั่วโลกนะ GDP โลกนี่โตกันนะ เรียกว่าเบิกบานนะดูเหมือนจะเบิกบานนะแล้วก็มีการใช้สินเชื่อโอ้โหหนี้สินไปทั่วโลก ก็นับย้อนไปสิครับว่าตอน globalization เนี่ยนับตั้งแต่ประมาณสักปี 1980 กว่าๆปี 1990 เนี่ยนะครับ นะเศรษฐกิจโลกก็โตและเติบโตโอ้โหหนี้สินเนี่ยได้ขยายตัวนะครับมากขึ้นกว่า GDP เนี่ยนับตั้งแต่ประมาณปี 1980 เป็นต้นมานะจากอัตราส่วน 1 ต่อ 1 เนี่ยจนทุกวันนี้ 3 ต่อ 1 นะเพราะฉะนั้นการกินใช้บริโภคนะลงทุน นะครับในการใช้สินเชื่อมากเกินไปมันสร้างหนี้สินมากกว่า GDP ถึง 3 เท่าตัว นะตอนที่มันกำลังเติบโตตอนนั้นก็เบิกบานทุกชาติก็ อยู่ภายใต้อำนาจความโลภนะครับนะก็ ใช้ ความโลภนะครับในการลงทุนในการกินใช้บริโภคนะ มันคนในประเทศก็เป็นเช่นนั้น พอผ่านมาประมาณ 20-30 ปีนะครับเราก็จะมองเห็นว่าไอ้หนี้สินที่มันถ่วงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำให้เศรษฐกิจโลกมันชะลอตัว นะมองไปทางไหนก็เริ่มรู้สึกว่าหาเงินทองยากไปหมดก็หนี้สินมัน3เท่านะมัน GDP มันแค่1เท่าเอง เขาบอกสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเรากู้หนี้1ส่วนเนี่ยเราก็สามารถสร้างรายได้ได้1ส่วนแต่ตอนปัจจุบันนี้กู้หนี้3ส่วนสร้างรายได้แค่1ส่วน แล้วในอนาคตนะครับยิ่งหนักไปใหญ่ นะครับก็สร้างความหงุดหงิดให้ชาติต่างๆสร้างความหงุดหงิดให้กับกลุ่มทุนนักลงทุนนะครับรวมถึงประชาชนนะครับนะที่เข้าไปติดกับดักหนี้สินเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นจุดนะครับที่ผมบอกว่าเมื่อมันมีความโลภถึงจุดหนึ่งนะครับแล้วความโลภมันไม่ได้ส่งผลดีเพราะมันเป็นอกุศลธรรม นะมันไม่ได้เกิดจากสติปัญญาถ้าสติปัญญาก็คือใช้ทางสายกลางเนี่ยเราจะลงทุนนะครับเราจะบริโภคเราจะใช้สินเชื่อด้วยความพอดีนั่นเอง อยู่ความจริงนะครับนะไม่ สุดโต่งมากเกินไป นะไม่ลงทุนไม่กินใช้บริโภคนะครับไม่ใช้สินเชื่อมากเกินไปไม่สร้างหนี้สินมากเกินไปนั่นเองนะ แล้วพอเหตุที่เราสร้างคือมาจากความโลภนะครับนะพอโลกาภิวัตน์ตอนนี้เนี่ยเจอโควิด -19 นะครับเหมือนเหรียญบาทที่โยนเข้าไปในลิฟต์เนี่ยมันสะดุดนะครับลิฟต์เนี่ยจะล่มทั้งระบบ นะครับบันไดเลื่อนนะครับในลิฟต์บันไดเลื่อนล่มทั้งระบบ เพราะฉะนั้นเมื่อมันล่มทั้งระบบก็เกิดความทำไมครับหงุดหงิด นะมองไปทางไหนเนี่ยโอ้จะทำยังไงนะเศรษฐกิจก็ยังแก้ไม่ได้นะครับผู้คนประชาชนก็พึ่งพาตนเองไม่ได้หนี้สินก็เบ่งบาน ก็หงุดหงิดหัวเสียนะครับนับตั้งแต่ส่วนบนลงมาเลยนะครับนะรัฐบาลนะครับนะ กลุ่มทุนต่างๆนะครับนักธุรกิจเอกชนต่างๆมาจนถึงคนตัวเล็กอย่างประชาชน และหงุดหงิดไปทั่วนะหัวเสียไปทั่วก็มีโอกาสนะครับที่เกิดการปะทะกันนะระหว่างชาติหรือจะเรียกว่ากระแสชาตินิยมเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้แหละครับก็จะเป็นสาเหตุนะที่ทำไมโลกมันต้องเกิดเป็นวัฏจักรนะวัฏจักรนะตอนนี้มันโลภนะมันก็ สูงขึ้นนะครับก็ดูทุกอย่างดีไปหมดแต่ในความดีไปหมดเนี่ยมันแฝงไว้นะมันเหมือนลูกโป่งที่มันฟู นะทุกอย่างมันเหมือนดีไปหมดแต่พอจังหวะลูกโป่งแฟบทำไมครับมันเหี่ยว มันไม่อยู่ที่ความพอดี นะมันก็จะเกิดความรู้สึกโทสะนะหงุดหงิดอารมณ์เสีย ขัดแย้งง่ายขัดเคืองง่ายทะเลาะเบาะแว้งกันง่าย นะซึ่งเราเห็นอยู่นะในช่วงนี้ทำไมนะโควิด -19 เกิดขึ้นนะมันส่งผลวิกฤตซ้อนวิกฤตซ้อนวิกฤต นะโควิด -19 เกิดขึ้นมันส่งผลให้เศรษฐกิจโลกทั่วโลกเนี่ยถดถอยติดลบเศรษฐกิจประเทศก็ติดลบโอ้มันเกิดเรื่องของความขัดแย้งนะในเรื่องของการเมืองสังคมขึ้นมาอีกออกผู้คนออกมาชุมนุมประท้วงอีกเพราะอะไรครับเพราะหงุดหงิดอารมณ์เสีย นะบางทีก็แฝงออกมาในการเข้าไปปล้นสะดมเข้าไปขโมยของด้วยซ้ำไป นะทุบกระจกเข้าไปขโมยของ มันสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็สะท้อนออกมาให้เห็นนะว่าเห็นไหมครับมันเมื่อเราใช้ความโลภถึงจุดหนึ่ง เมื่อมันไม่ได้ดังใจมันเหวี่ยงไปเป็นความโกรธ นะซึ่งอาจจะพอดีเข้ามาในจังหวะของวัฏจักรสงคราม War Cycle พอดี ซึ่งตามการวิเคราะห์นะครับของนักวิเคราะห์ชาวตะวันตกที่ชื่อว่าชาวเนนเนอร์ มันจะ เกิดในช่วงทศวรรษ 2020 เนี่ยนะครับก็คืออยู่ในช่วงปี 2020 ถึง 2030 แต่เขาเคยเตือนไว้ในปี 2018 นะครับว่าให้ระมัดระวังใน 4-5 ปีข้างหน้าซึ่งผมบวกเลขดูแล้วก็ตรงกับปี 2022-2023 เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่อันตรายมากนะครับ จึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่เขาไม่ได้บอกนะเพราะว่าชาวเนนเนอร์เขาจะเน้นการดู cycle นะวัฏจักรเวลาเฉยๆเขาไม่ได้บอกสาเหตุหรอกครับว่าจะไปเกิดสงครามที่จุดไหนเกิดอะไร เขาคาดการไปนะอย่างที่นักวิเคราะห์อื่นๆคาดการณ์นะครับนะแต่เขาเอาเรื่องของ timing เรื่องของเวลามาเล่าให้ฟังว่ามันครบรอบวัฏจักรแบบนี้ส่วนใครจะไปมองเห็นว่ามันเกิดจากเหตุอะไรนะครับมันเกิดจาก อะไรมา ที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องดูติดตามสถานการณ์ข่าวสาร ในเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าการเมืองระหว่างประเทศนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะผมก็เลยมาวิเคราะห์เสริมให้ฟังว่าอาจจะมาจากลักษณะนะครับที่บอกว่า โลกตอนที่ช่วงมันบูมนะตอนที่เรามีโลกาภิวัตน์ย้อนกลับไปในปี 1980 กว่าๆปี 1990 เนี่ยนะเราอาจจะมีการใช้สินเชื่อมีการลงทุนมีการบริโภคอะไรมากมายสร้างหนี้สินขึ้นมามากมาย แล้วพอเจอตัว Black Swan หงส์ดำคือโควิด -19 นะครับนะเข้ามาในท่ามกลางที่เศรษฐกิจโลกมันชะลอตัวในปี 2019 ที่เรียกว่า slow down ชะลอตัว จนทำให้ปี 2020 นี่เกิดสภาวะเศรษฐกิจ หดตัวนะครับติดลบมันเหมือนลูกโป่งที่มันฟูแล้วมันแฟบ มันผู้คนที่มองเห็นลูกโป่งฟูนี่ดีใจนะครับ นะมันเกิดจากความโลภแต่พอเห็นลูกโป่งแฟบนี่มันหงุดหงิดนะเพราะอะไรครับเพราะภาระหนี้สินที่ไปลงทุนมากเกินไปที่ไปบริโภคมากเกินไปมันมีหนี้สิน ทั้งหนี้สินอะไรครับหนี้สินครัวเรือนประชาชนหนี้สินองค์กรเอกชนต่างๆบริษัทต่างๆหนี้สินในเรื่องของพวกสถาบันการเงินต่างๆหนี้สินของ รัฐบาลนะครับหนี้สินสาธารณะ มันจ่อรออยู่ งั้นทุกคนก็นะอยากให้มันลูกโป่งฟูอย่างเดียวนะแต่พอถึงเวลาแฟบแล้วมันห่อเหี่ยว นั้นเมื่อมันห่อเหี่ยวเสร็จมันก็กลายเป็น ความหงุดหงิดนะอารมณ์เสียมองไปทางไหนนี่ก็เหมือนกับขัดหูขัดตาไปหมดโอกาสที่จะเป็นชาตินิยมและปะทะกันระหว่างชาติมีสูง นะครับนะจึงมาเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพนะครับ ก็ ไม่ทราบว่ามันจะเป็นจริงนะหรือเท็จประการใด นะซึ่ง ปัจจุบันยังมาไม่ถึงเพราะเขาบอกว่าปี 2022 ถึง 2023 แปลว่าเรารออีกประมาณ 2-3 ปี นะซึ่งผมก็ คาดการณ์เหมือนกันนะครับว่าเศรษฐกิจ โลกนะครับจะเห็นชัดๆเนี่ยนะว่ามันจะร่วง นะครับมันจะรอดเนี่ย ถ้ามันรอดก็รอดอย่างทุลักทุเล นะถ้ามันร่วงก็ร่วงอย่างหนักหนาสาหัสนะครับมันเหมือนกับ หมอนะที่พยายามรักษาคนไข้อยู่รักษาเศรษฐกิจการเงินครั้งนี้อยู่ ซึ่งทางองค์กรใหญ่ๆนะครับอย่าง World Bank นะธนาคารโลกเนี่ยบอกว่ามันหนักหนาสาหัสที่สุดในรอบ 150 ปี มาสามารถทำให้เกิดคนจนสุดขีดนะครับนะ คนจนก็เรียกว่าสุดขั้วนะ ประมาณ 70-100 ล้านคนนะครับ ก็แบบว่าหมอขนาดนี้หมอก็คือใครครับคือธนาคารกลางต่างๆนะทั้งยักษ์ใหญ่ทั้งเล็ก นะก็คือสร้างหนี้สินอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปจ่ายยาแรงอย่าง Federal Reserve นะครับธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยโอ้โหยิงดอลลาร์ออกมาเนี่ย ทุกวันนะครับยิงทุกวันเลยนะ ตอนนี้ก็หนี้สินนะ บัญชีงบดุลของเฟดเนี่ยนะมันเกือบจะ2เท่าของก่อนเกิดวิกฤตแล้ว แล้วมีโอกาสจะแตะถึงอาจจะ10ล้านล้านดอลลาร์ในสิ้นปีนี้ด้วยซ้ำไปหรือจะทะลุไปกว่านั้นก็ได้ แล้วว่ายิงเต็มอัตราศึกนะครับก็เหมือนหมอที่จ่ายยาเต็มพิกัดอะนะอัดยาเข้าไปเต็มพิกัด มันไปได้2อย่างนะครับรอถึงกลางปี65กลางปี65ก็ตรงกับปีอะไรครับ ก็กลางปี65ก็ปี2022นะครับว่า ถ้ามันรอดก็รอดอย่างทุลักทุเลนะด้วยยาที่อัดเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่ามัน ร่วงนะครับนะหรือว่ามันล่มมันก็เป็นแบบหนักหนาสาหัสนะครับเพราะอัดยาแรงเกินไป อาจจะช็อกนะครับเช่นเลือดออกในอวัยวะนะอาจจะไตวายหัวใจวาย นะครับหรือว่าอะไรเสียหายจนทำให้ระบบทั้งระบบล่มได้นะครับต้องติดตามดูกันต่อไป ซึ่งถ้า กลางปี65นะครับนะก็ตรงกับปี2022ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงเวลานะครับที่ชาลส์เนเนอร์นักวิเคราะห์วัฏจักรก็บอกว่า มันก็อาจจะเกิดนะครับความขัดแย้งนะครับเป็นการครบรอบของวัฏจักรสงครามซึ่งเขาเตือนว่านะครับในปี 2022-2023 เนี่ยเป็นช่วงที่อันตราย นะครับก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับก็มาเล่ามาแบ่งปันให้ฟังกันนะครับ ก็ขอให้พินิจพิจารณาก่อนเราค่อยเชื่อนะครับซึ่งอาจจะมีถูกมีผิดนะครับผมก็เล่าให้ฟังไม่ต้องการให้ท่านจับแพะชนแกะนะครับเพียงแต่ว่าเขาเล่าในเรื่องมุมนึงนะครับในเรื่องของวัฏจักรซึ่งเขาก็ไม่ทราบสาเหตุว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมก็มามองในส่วนของเศรษฐกิจนะที่ผมเห็น เศรษฐกิจขนาดนี้นะครับนะว่ามันมีโอกาสจะรอดนะครับหรือว่าจะร่วงเนี่ยจะรอดแบบทุลักทุเลและร่วงแบบหนักหนาสาหัสเนี่ย ก็น่าจะกลางปี 65 นะครับไปจะเห็นชัดเจน นะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังที่เหลือก็ให้ทุกท่านพิจารณากันเองนะครับแล้วก็เมื่อพิจารณาแล้วก็เตรียมตัวอย่างไรอันนั้นก็เป็น วิจารณญาณของท่านเองนะครับในการปกป้องตนเองและครอบครัว นะครับ ดังนั้นใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและส่วนช่อง ArjarnSek เสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ